เรื่องเล่าตำนาน ตำนานหมู่บ้านปลุกผี ปลุกผี บันทึกต้องห้ามจากหมู่บ้านสองโลก หากความตายคือการหลับใหล แล้วทำไมบางศพยังลืมตา ผมชื่อศิวกร สิริเวช นักวิจัยอิสระด้านวัฒนธรรมความตายเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผมไม่เคยเชื่อเรื่องผี ผมเชื่อในหลักฐาน และผมเชื่อในมนุษย์ จนกระทั่งผมได้เห็นศพที่เดินกลับบ้านเองกับตาตัวเอง เรื่องเริ่มขึ้นเมื่อ 2 ปีก่อน ขณะทำงานวิจัยที่พิพิธภัณฑ์ วัฒนธรรมเมืองมากาซา ประเทศอินโดนีเซีย ผมได้เจอกล่องเหล็กเก่าๆที่ไม่มีฉลาก ถูกเก็บไว้ในห้องเก็บเอกสารต้องห้าม ชั้นใต้ดิน เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีใครเปิดมันมานานแล้ว แต่ผมเปิด ในกล่องนั้นมีสมุดบันทึกเปื้อนคราบน้ำบางส่วน สีซีดจาง ราวกับผ่านกาลเวลามาหลายสิบปี หน้าปกเขียนว่า มาเนเน่ ความตายที่ยังมีลมหายใจ บันทึกลับของนักบันทึกพิธีกรรมชาวโทราจา บันทึกที่ไม่ควรอ่าน ผมใช้เวลาทั้งคืนค่อยๆ แปลข้อความในสมุด มีทั้งภาพวาดมือ รูปถ่ายเก่า และข้อความเขียนด้วยหมึกซีด บางหน้ามีรอยนิ้วมือสีดำคล้ายเถ้าถ่าน แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกที่สุดคือ ภาพศพชายแก่คนหนึ่ง ที่ถูกจับแต่งชุดสูทสะพายกระเป๋า ถือไม้เท้า ยืนพิงต้นไม้ ตาของเขายังลืมอยู่ ไม่ใช่แค่ภาพเดียว แต่หลายสิบภาพถ่ายต่างเวลากัน ในบางภาพเขาเหมือนกำลังเดิน ทุกปีเราจะพาเขากลับบ้านเพื่อให้เขาได้เห็นลูกหลานอีกครั้ง นี่เป็นหนึ่งในบันทึกของหมอผีเฒ่าแห่งโทราจา ผมเดินทางสู่พื้นที่สูงของเกาะสุลาเวสี บ้านของเผ่าโทราจา ผู้คนที่นี่ใช้ชีวิตเรียบง่าย บ้านทรงไม้แหลมเหมือนหลังคาเรือ ผู้คนยิ้มแย้ม แต่งกายด้วยผ้าสีแดงเลือดหมูและดำ ทว่าใต้รอยยิ้ม พวกเขากล่าวถึงความตายด้วยน้ำเสียงจริงจัง ศพที่ยังไม่หลับต้องถูกเลี้ยงดูเหมือนคน ชาวบ้านคนหนึ่งพูดกับผม พร้อมชี้ไปยังบ้านไม้หลังหนึ่ง ในบ้านนั้นมีศพหญิงชรานอนอยู่บนเตียงไม้ ห่มผ้าลูกไม้เรียบร้อย มีดอกไม้สดวางบนอก ผมไม่รู้ทำไม แต่ห้องนั้นไม่มีกลิ่นศพเลย ผมพักที่บ้านของลุงอังดา ผู้ดูแลพิธีมาเนเน่รุ่นสุดท้าย เขาเล่าว่าในวัยเด็กเขาเคยเห็นปู่เดินกลับบ้านเองหลังจากเสียไป 6 ปีแล้ว เขาเดินช้าๆ เหมือนฝัน ไม่พูด ไม่หัน และห้ามเด็ดขาด ห้ามเรียกชื่อเขาเสียงดัง ถ้าเรียกเขาจะล้มลงและจะเน่าทันที ผมแอบหัวเราะในใจ ฟังดูเป็นนิทานเด็ก แต่คืนนั้นผมสะดุ้งตื่นตอนตี 2 เพราะได้ยินเสียงฝีเท้าเปล่า เดินผ่านหน้าห้องไป ช้า และลากยาว เหมือนเสียงถุงเท้าเปียกกับพื้นไม้ ผมเปิดประตูออกไปไม่มีใครอยู่ แต่หน้าบ้านมีรอยเท้าเปียกเล็กๆ ทิ้งคราบโคลนไว้ มุ่งตรงไปยังป่าช้า
วันพิธีมานีนิ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น ผู้คนทั้งหมู่บ้านรวมตัวกันที่สุสานหินกลางภูเขา พวกเขาเตรียมเสื้อผ้าใหม่ อาหาร และธูปที่ทำจากรากไม้โบราณ ศพถูกขุดขึ้นมาช้าๆ ทีละคน ไม่มีเสียงร้องไห้ ไม่มีความเศร้า มีแต่ความเคารพ ในบรรดาศพทั้งหมด ศพเด็กหญิงคนหนึ่ง อายุราว 6 ขวบ ถูกจับใส่ชุดกระโปรงขาว แม่ของเธอค่อยๆ กระซิบที่หูศพว่า กลับบ้านนะลูก แล้วสิ่งที่ผมเห็นทำให้ผมหายใจไม่ออก เด็กหญิงคนนั้นลืมตาและเริ่มเดินเอง มือของแม่จัดเบาๆ ประคองไว้ แต่ไม่ได้พยุง เธอเดินกลับบ้าน คำเตือนสุดท้าย ในคืนนั้นลุงอังดาบอกกับผมว่า พวกเราปลุกศพเพราะเรารักเขา แต่บางที่ปลุกศพเพื่อจองจำเขา เขายื่นกระดาษเก่ามาให้ผม ข้างในมีแผนที่นำทางไปยังบ้านไพรคำในประเทศไทย ที่นั่นศพไม่ได้เดินกลับบ้าน ที่นั่นศพถูกขังให้เฝ้าหมู่บ้าน ไม่ใช่ทุกหมู่บ้านที่มีสุสาน แต่มีบางหมู่บ้านที่คนทั้งหมู่บ้านคือสุสานของตัวเอง บันทึกส่วนตัวของศิวกร ศิริเวช มีนาคม 2565 เสียงกระซิบจากแผนที่เก่า กระดาษที่ลุงอังดาให้ผมในคืนสุดท้ายที่หมู่บ้านทอราจา ไม่ใช่แค่แผนที่ แต่มันคือเอกสารเก่าๆ ที่เขียนด้วยหมึกซึมสีแดงเลือด มีทั้งอักษรอินโดนีเซียเก่า ภาษาไทยโบราณ และภาษาที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน บนหัวกระดาษมีเพียงคำว่า บ้านพลายคำ หมู่บ้านของคนที่ไม่ยอมตาย เขาวางมือบนบ่าผมก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย อย่าไปคนเดียวนะ ถ้าศพที่นั่นรู้จักชื่อคุณก่อนคุณจะถึงหมู่บ้าน คุณจะไม่ได้กลับออกมา กลับสู่ไทย สู่อีกโลกที่ไม่มีในแผนที่ หลังกลับจากอินโดนีเซีย ผมเริ่มสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านพรายคำ ไม่ปรากฏในฐานข้อมูลการปกครอง ไม่มีในแผนที่ Google ไม่มีแม้แต่ในเอกสารประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นจังหวัดแพร่ แต่มีอยู่แห่งเดียว ในเอกสารโบราณของสำนักสงฆ์ร้างแห่งหนึ่ง ระบุเพียงว่า มีบ้านหลังเขา ที่ต้องปิดคำสอน เพราะมีผู้ไม่ปล่อยให้ศพไปผุดไปเกิด บันทึกของพระจันทร์เขียว พ.ศ.
2472
เส้นทางสู่ผาแหว่ง ทางที่ไม่มีชื่อ ผมเดินตามพิกัดในแผนที่ผ่านอำเภอเล็กๆ ที่ไม่มีชื่อบนป้ายทางหลวง ถนนเปลี่ยนจากลาดยางเป็นลูกรัง ลูกรังกลายเป็นดินแดง ดินแดงกลายเป็นทางเดินคนเดียวที่ไม่มีร่องรอยของผู้คน ตลอดทางนั้นผมรู้สึกเหมือนถูกจับจ้อง แม้จะไม่มีใครเลย ในวันนั้นฟ้าปิดทั้งวัน แม้ไม่มีฝน แต่ลมหนาวเหมือนปลายปี จนกระทั่งผมเจอป้ายไม้เก่าๆข้างพุ่มไม้ บนป้ายนั้นเขียนด้วยสีแดงซีดว่า บ้านพรายคำผู้เฝ้าผี ยินดีต้อนรับ
หมู่บ้านที่เหมือนกับเวลาไม่เดิน บ้านพลายคำเงียบผิดปกติ หลังคาบ้านทำจากหญ้าแห้ง ทุกบ้านประตูปิดแน่น ไม่มีใครออกมาต้อนรับ แต่ผมเห็นควันบางๆลอยขึ้นจากหลังบ้านทุกหลัง ราวกับทุกคนกำลังเผาอะไรบางอย่างพร้อมกัน เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงกระดิ่งเหล็กเล็กๆ ที่ผูกไว้หน้าประตูแต่ละบ้าน แกว่งไปมาทั้งที่ไม่มีลม
ชายชราที่เฝ้าศพ ผมเดินเข้าไปยังศาลาเก่ากลางหมู่บ้าน ที่นั่น มีชายชราคนหนึ่งนั่งรออยู่แล้ว เหมือนเขารู้ว่าผมจะมา คุณชื่อศิวกรใช่ไหม เขาถามทั้งที่ผมยังไม่เคยพูดชื่อกับใครเลย เขาชื่อปู่คำลือ หัวหน้าหมู่บ้าน เขาไม่แปลกใจกับสิ่งที่ผมอยากรู้ เขากลับถามคำถามเดียวว่า คุณพร้อมจะเห็นศพที่ไม่ยอมไปไหนหรือยัง ผมพยักหน้า เขาลุกขึ้นช้าๆแล้วพูดว่า คืนนี้ผมจะพาไปดูศพที่ถูกขัง แต่คุณต้องสัญญาว่าจะไม่พูดชื่อจริงของคุณในที่นั่น
ศพในป่าช้าแดง หลังเที่ยงคืนเรามาถึงศาลผีคำ บวชไม้เก่าๆที่ล้มคำไปครึ่งหนึ่ง ข้างในมีโลงไม้เรียงกันรอบห้องไม่ต่ำกว่า 20 โลง แต่ทุกโลงเปิดฝาไว้ ข้างในไม่มีซากศพ มีแต่เสื้อผ้ารองเท้า ผ้าไหม หวี กระจก และชื่อของผู้ตาย และที่กลางศาลมีร่างหนึ่งนั่งพิงผนังไม้ ร่างนั้นผิวซีด มีกลิ่นสมุนไพรฉุน ตายแล้วแน่นอน แต่ดวงตาของเขาลืมอยู่ ปู่คำลือพูดด้วยเสียงแผ่วเบา ศพนี้ตายเมื่อปี 2506 แต่เรายังใช้เขาเฝ้าหมู่บ้านอยู่ ผมใจเต้นแรง นี่มันคืออะไร
ขณะที่ผมจ้องไปยังศพนั้น ผมรู้สึกว่ามันขยับเล็กน้อย ศีรษะเหมือนหันมาทางผม และเสียงกระซิบเล็กๆ ดังขึ้นในหัว ศิวกร เจ้ามาแทนเขาแล้วใช่ไหม ผมถอยหลังอย่างตกใจ แต่ปู่คำลือยังนิ่ง เขาจำชื่อคุณได้แล้ว คุณต้องอยู่ต่อจนพิธีวันจันทราแดง ผมพูดไม่ได้แม้แต่คำเดียว
พิธีจันทราแดง คืนที่ศพต้องเลือกผู้มาแทน บางวิญญาณไม่ต้องการไปผุดไปเกิด แต่บางศพไม่ได้มีสิทธิ์จะเลือก บันทึกไม่ลงวันที่ของพระจันเขียว สำนักสงฆ์หุบผาแหว่ง คืนหลังหลังจากกลับมาจากศาลศพ ผมไม่ได้ข่มตาหลับ ผมนั่งจ้องมาหน้าต่างหมูดเก่าที่ถูกลมพัดเอียดอาด ทุกๆ 5 นาทีผมจะได้ยินเสียงฝีเท้าเปล่า เดินวนรอบบ้าน ฝีเท้านั้นแผ่ว แต่ต่อเนื่อง เหมือนมันรู้ว่าผมยังตื่นอยู่ จนกระทั่งเวลาตี 3ผมได้ยินเสียงเคาะประตูสามครั้ง ช้า ชัด และหนัก ผมไม่กล้าเปิด และผมก็ไม่จำเป็นต้องเปิด เพราะผมได้ยินเสียงกระซิบผ่านช่องไม้ ศิวกร เขาเลือกเธอแล้ว
รุ่งเช้าปู่คำลือมาหาผมพร้อมกับผ้าสีดำล้วนหนึ่งผืน เขาส่งให้ผมแล้วพูดแค่ว่า คืนนี้ ห้ามขัด ห้ามพูด ห้ามถาม ถ้าเขาไม่เลือกคุณ คุณจะกลับได้ แต่ถ้าเขาเลือก คุณต้องอยู่แทนคนเก่า พิธีปลุกผีแห่งพรายคำ พิธีเริ่มเมื่อดวงจันทร์กลายเป็นสีแดงเข้มราวกับแช่ในเลือด เสียงกลองใบใหญ่ดังขึ้นจากกลางหมู่บ้านสามจังหวะ ก้องไปทั่วหุบเขา ทุกบ้านดับไฟ เหลือแต่แสงเทียนที่ปักอยู่บนดิน ศพในโลงเจ็ดโลงถูกหามมาวางกลางลาน มีเพียงผู้หญิงแก่สามคนที่เดินวนรอบศพ พวกเธอร้องบทสวดโบราณ เป็นภาษาแปลกที่ผมไม่เข้าใจ ขอให้ศพเลือก ขอให้วิญญาณชี้ทาง แล้วเสียงก็เงียบลง เงียบจนได้ยินเสียงจิ้งหรีดแว่วไกล เงียบจนได้ยินเสียงถอนหายใจจากโลงที่สาม แล้วแถวฝาโลงก็เปิดขึ้น ช้าๆ เอง
ศพที่ลุกขึ้นนั่ง ร่างนั้นลุกขึ้นจากโลง ไม่ใช่ด้วยแรงคน มันตั้งตัวขึ้นเหมือนถูกดึงด้วยเชือกที่มองไม่เห็น ชายแก่ในชุดผ้าไหมขาดวิ่น ผิวซีด ดวงตาแห้งกรัง แต่เขาหันมาทางผมโดยตรง แม้จะมีผู้ร่วมพิธีอีกกว่า 20 คน เขาชี้มาที่ผม และพูดออกมาดัง ๆ ด้วยเสียงแหบสั่น ว่า ศิวกร เจ้าคือข้าคนใหม่
ผู้คนรอบลานศพต่างพนมมือ หลับตา ก้มหน้า ผมยืนนิ่ง แข็งค้าง ไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ตกใจ จนปู่คำลือเขามากระซิบที่ข้างหูผม ทุก 23 ปี ศพต้องเลือกร่างใหม่ เพราะดวงวิญญาณในหมู่บ้านนี้ไม่เคยไปไหน คุณเข้ามาในปีที่ 23 พอดี คุณมีเลือดของคนที่เคยหนีจากหมู่บ้านนี้ในอดีต
ผมได้ถามในใจว่า แล้วคนเก่าล่ะ คนที่โดนเลือกก่อนหน้าผมหายไปไหน เฉลยความลับของหมู่บ้านที่เลี้ยงศพ ปู่คำลือพาผมไปยังศาลากลางหมู่บ้าน ชั้นใต้ดินมีห้องหนึ่งมืดสนิท ข้างในมีโลงหิน5โลง ปิดด้วยผ้าดำตราประทับทองคำเก่าๆ ที่นี่คือที่เก็บคนที่ถูกเลือกแล้ว พวกเขาไม่ได้ตาย แต่ถูกปิดวิญญาณไว้ที่นี่ เพื่อไม่ให้พาวิญญาณคนอื่นหลุดออกไป ผมยืนอยู่ตรงนั้น แต่รู้สึกว่ามีใครบางคนยืนอยู่ด้านหลัง ทั้งที่ไม่มีเงา
ธรรมไม่เคยสิ้นสุดถ้าผู้เป็นยังเก็บศพไว้เฝ้าชีวิต บันทึกลับฉบับที่ 17 พระจันทร์เขียว 2470 1. เสียงลมหายใจของศพ ผมตื่นขึ้นในตอนรุ่งเช้าด้วยอาการแน่นหน้าอก ไม่ใช่ฝัน ไม่ใช่ภาพหลอน แต่เป็นเพราะผมได้ยินเสียงหายใจจากใต้พื้นบ้านที่ผมนอน มันสม่ำเสมอ ช้า เหมือนคนแก่หอบเบาๆ อยู่ในความมืด ผมลงไปดูใต้ถุน แต่ใต้ผืนมีแค่แผ่นหินกลมวางอยู่พอดีกับขนาดฝาโลง และมีกระดาษแผ่นหนึ่งพับทบวางไว้ตรงกลาง ผมคลี่มันออก เขียนด้วยหมึกจางว่า ข้ารู้ว่าเจ้ายังไม่อยากอยู่แทนข้า แต่ข้ารอเจ้าอยู่ใต้หมู่บ้านนี้มา 23 ปีแล้ว K
ห้องลับใต้ศาลา หลังจากนั้นผมไปพบกับปู่คำลือ แต่ครั้งนี้เขาไม่หลบตา ไม่พูดด้วยเสียงแผ่วอีกต่อไป เขาสั่งให้คนในหมู่บ้านทุกคนอยู่แต่ในบ้าน จากนั้นจึงพาผมเดินลึกเข้าไปในศาลาไม้เก่า หลังผนังไม้ชั้นในสุด เขาเปิดช่องลับที่ซ่อนบันไดลงไปยังห้องใต้ดิน ที่ไม่มีใครรู้ว่ามีอยู่ กลิ่นหับของสมุนไพรกำยาน และเนื้อที่เน่าไม่สุด ตลบอบอวนอยู่เต็มห้อง
ในห้องนั้น ผมเห็นร่างหนึ่ง นอนอยู่บนแท่นหิน เรียงรอบด้วยเทียนดำ7 เล่ม ร่างนั้นเหมือนศพ ผิวซีด ปากแห้งตาเปิดค้าง แต่หน้าอกของเขายังกระเพื่อมขึ้นลงช้าๆ ผมหยุดหายใจไปชั่วขณะ เพราะผู้ชายคนนั้นหน้าตาเหมือนผมในอีก 20 ปีข้างหน้า จนผมต้องถามด้วยเสียงสั่นว่า เขาคือใคร
ปู่คำลือถอนหายใจยาว ก่อนจะพูดคำที่เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล เขาชื่อคันชิตสิริเวชนักสำรวจจากกรุงเทพที่เข้ามาที่นี่เมื่อปี
2542 เขาคือลุงของคุณ ลูกพี่ลูกน้องกับพ่อคุณ เขาก็เคยมาโทรจาก่อนคุณ แล้วเดินตามเส้นทางเดียวกันเป๊ะ ผมใจสั่น ผมไม่เคยรู้ว่าเคยมีใครในครอบครัวหายตัว แต่แม่เคยเล่าว่ามีญาติคนหนึ่งออกสำรวจและหายสาบสูญในภาคเหนือ เขาถูกเลือกและยอมอยู่แทนเพื่อไม่ให้ผีพรายคำหลุดไปสู่เมืองอื่น แต่นี่คือปีที่ 23 วิญญาณในหมู่บ้านต้องการร่างใหม่ และเขาก็เริ่มเน่าแล้ว ขณะยืนใกล้ศพนั้น ผมเริ่มได้ยินเสียง เสียงกระซิบในหัว ไม่ใช่เสียง แต่มันคือความคิดที่ไม่ใช่ของผม ศิวกร ฟังข้า ยังมีทางรอด แต่เจ้าลองย้อนเส้นทางกลับไปยังต้นกำเนิด โทรจา ในป่าศักดิ์สิทธิ์มีไม้ผีไม่ยอมเน่า ถ้าเผาไม้ต้นนั้นพร้อมเลือดของเจ้าของร่างข้าจะหลุดพ้น และเจ้าจะรอด ผมถามปู่คำลือว่าจะไปเอาไม้นั้นได้ยังไง เขาส่ายหน้า ไม่มีใครเคยรอดจากการกลับโทรจาครั้งที่สอง เพราะศพที่พาเจ้ามามันจะตามไปด้วย และถ้ามันรู้ว่าเจ้าจะเผามัน มันจะเผาเจ้าก่อน ในคืนเดียวกันนั้น ผมเตรียมเดินทางกลับอินโดนีเซียอีกครั้ง พร้อมบันทึกที่เขียนด้วยหมึกดำของคันชิตสิริเวชบอกพิกัดจุดที่ฝังต้นไม้ผีไม่ยอมเน่า ไว้ลึกในป่าโทรจาก่อนออกเดินทาง ปู่คำลือพูดทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงหนักแน่น จงรีบกลับมาก่อนเดือนดับ ถ้าช้าไปหนึ่งคืน เจ้าจะไม่ได้กลับมาในร่างนี้อีกเลย เจ้าจะหนีผีไม่ได้ เพราะสิ่งที่ตามเจ้ามาไม่ใช่วิญญาณ แต่คือเงาของคำสัญญา สมุดบันทึกฉบับสุดท้ายของคันชิตสิริเวชกลับสู่สุลาเวสี ดินแดนที่ไม่ปล่อยใครกลับ ผมเดินทางกลับสู่เกาะสุลาเวสีอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ต่างจากคราวก่อน ไม่ใช่นักวิจัยผู้สังเกต แต่เป็นผู้ถูกเลือกที่กลับไปหาทางรอดสุดท้าย ผมมีแค่ของสามอย่าง บันทึกของลุงคันชิต มีดปลายหยักจากหมู่บ้านพลายคำ และเส้นผมหนึ่งเส้น จากศพที่ยังหายใจอยู่ใต้ศาลา เส้นผมนั้น ผมเก็บมาเอง เพราะต้องใช้มันเผาร่วมกับไม้ผีมะยมเน่า จึงจะสิ้นอาถรรพ์ผมเดินลึกเข้าไปในป่าลอนด้า พื้นที่ห้ามเข้า แม้แต่ชาวทรจาเองก็ไม่ย่างกราย ในบันทึกของคันชิต เขาเขียนว่า ใต้ต้นไม้ตายซ้อนกันสามชั้น ใกล้หน้าผาที่ไม่สะท้อนเสียง มีซากไม้สีดำสนิทกลายเป็นหิน คือไม้ผีไม่ยอมเน่า ระหว่างที่เดิน ผมรู้สึกได้ว่า มีอะไรบางอย่างเดินตามหลังมาทุกฝีก้าว ผมแหงนหน้ามองแสงอาทิตย์ลอดยอดไม้ แปลก เงาผมอยู่ด้านหน้าทั้งที่ดวงอาทิตย์อยู่ตรงหน้าเช่นกัน ผมหันไปมองข้างหลัง ไม่มีใคร แต่ได้ยินเสียง กระดูกเสียดกันเบาๆจากพุ่มไม้ และทันใดนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นจากที่ว่าง อย่าคิดเผาข้า เจ้ายังไม่เห็นว่าข้าเป็นใคร ผมรีบหยิบยันกระดาษจากหมู่บ้านพระคำ แต่ไฟจากเทียนที่ผมจุดขึ้น ดับไปเองทั้งที่ไม่มีลม
ไม้ผีไม่ยอมเน่า หลังการเดินหลงวนกว่า 3 ชั่วโมง ผมพบต้นไม้สีดำสนิท ถูกโอบด้วยรากไม้ตายซ้อนกัน ต้นไม้ไม่มีใบ ไม่มีเสียงนก ไม่มีมดเดินผ่าน กลางลำต้นมีรอยบากเป็นวงกลม และจารึกโบราณว่า ผู้ถูกเลือกจะไม่เผาใคร หากยังไม่ยอมรับว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของตัวเอง ทันใดนั้น เงาดำค่อยๆ ปรากฏตรงหน้าผม ในร่างที่เหมือนผมทุกอย่าง แม้กระทั่งบาดแผลที่หัวเข่า ซึ่งผมเคยเจ็บเมื่อตอนอายุ 14 มันพูดด้วยเสียงเดียวกับผม เจ้าจะเผาข้า แต่นี่คือเงาของเจ้าเอง ข้าไม่ใช่ศพคนอื่น ข้าคือความกลัวที่เจ้าเก็บมาตลอดชีวิต ผมรู้ว่าถ้าผมลังเล ผมจะติดอยู่ในป่านี้ตลอดไป ผมหยิบมีดปลายหยัก กรีดนิ้วชี้ให้เลือดหยดลงบนรอยบากของไม้ผี และวางเส้นผมใต้ศาลาพลายคำลงบนรอยเลือดนั้น เสียงแหลมแสกหูดังขึ้น เจ้าจะเผาข้าได้ ถ้าเจ้าเอ่ยชื่อตัวเอง3 ครั้งสุดท้ายในชีวิต ผมตะโกนออกไปด้วยเสียงสุดใจ ศิวกร สิริเวชศิวกร สิริเวชศิวกร สิริเวชเปลวเพลิงสีดำพุ่งจากรอยปาก เงาร่างกรีดร้องแล้วแตกสลาย ทั้งต้นไม้และพื้นดินสั่นสะเทือน และก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลง ผมเห็นบางอย่างปลิวออกจากเงา มันคือบันทึกเล่มหนึ่ง ภาคในบันทึกนั้นเป็นลายมือของลุงคณชิต แต่หน้าแรกมีเพียงประโยคเดียวว่า ถ้ารอด แต่ข้าไม่กล้ากลับไป ผมเงยหน้ามองท้องฟ้า จันตราแดงกลายเป็นจันขาว เสียงกระดิ่งของพรายคำเงียบลง เมื่อความตายไม่ได้จบลงที่โลงศพ แต่เริ่มต้นในจิตใจของผู้ที่ยังหายใจคำพูดลึกลับจากเด็กหญิงทรจ้า คืนที่ฝันผมเห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ ผิวคล้ำใส่ชุดผ้าไหมลายดั้งเดิมของโทรจ้า เธอยิ้มบางๆ แล้วยื่นมือมาหาผมอย่างอ่อนโยน เจ้าปลุกข้า และข้าจะพาเจ้าไปเห็นความจริง ผมไม่กล้าปฏิเสธ มือผมนุ่มนวลจับมือเธอ แล้วผมก็ตื่นขึ้นในห้องที่ไม่ใช่บ้านตัวเอง
ต้นกำเนิดของพิธีไม่เนเนและพรายคำ เด็กหญิงพาผมเดินทางผ่านภาพอดีต ผมเห็นชายชราในหมู่บ้านโทราจากำลังทำพิธีไม่เนเน ซึ่งเป็นพิธีเชิญวิญญาณผู้ตายมาแต่งตัวใหม่เพื่อแสดงความเคารพ ในขณะเดียวกันที่หมู่บ้านพรายคำพิธีปลุกผีที่ผมเคยเผชิญก็ถูกจัดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันของปี เด็กหญิงกระซิบว่า ทั้งสองพิธีเกิดจากความเชื่อเดียวกัน คือวิญญาณที่ยังรักโลกจะไม่ยอมจากไปง่ายๆ และต้องการรักษาสัญญาแห่งชีวิตที่ผูกพันกับคนเป็น และเนี่ยคือคำเตือนจากเด็กหญิง ถ้าผู้เป็นไม่ยอมรับความตายอย่างแท้จริง วิญญาณก็จะกลับมาหาเพื่อขอส่วนแบ่งชีวิต
ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่า ผมไม่ใช่แค่ผู้ถูกเลือก แต่เป็นผู้ปลุกผี ไม่ใช่แค่ปลุกวิญญาณใครคนหนึ่ง แต่ปลุกพันธะที่ถูกลืมของทั้งสองหมู่บ้าน เด็กหญิงบอกผมว่า จงเลือกจะปล่อยให้ผีเหล่านี้เดินต่อไป หรือจะยอมรับและอยู่ร่วมกับพวกเขาตลอดไป
ผมยืนอยู่ที่หน้าผาหมู่บ้านพรายคำ มองพระอาทิตย์ตกเหนือขุนเขา เสียงลมพัดผ่านโลงศพที่ถูกปิดมิดชิด ผมรู้แล้วว่าชีวิตผมเปลี่ยนไปตลอดกาล จากนี้ไปไม่มีใครเป็นแค่ผู้เป็นหรือผู้ตาย แต่เราทุกคนเป็นผู้ปลุกผีที่ต้องรับผิดชอบวิญญาณและชีวิตผสานกัน
พันธนิรันดร์หมู่บ้านแห่งชีวิตและความตาย ไม่มีใครหนีความตายได้ แต่ทุกคนเลือกได้ว่าจะอยู่กับมันอย่างไร ปู่คำลือเดินถือของขลังและไฟประดับด้วยใบไม้โบราณ ทุกคนจับมือกันแน่นเพื่อเตรียมพิธีปลดปล่อย
เด็กหญิงยืนกลางวงไฟ เธอพูดคาถาโบราณเสียงแผ่วเบา แต่ทรงพลังจนลมเงียบลง ค่อยๆแตะมือศพที่ยังหายใจอยู่ใต้ศาลา และศพนั้นเริ่มส่งเสียงร้องโหยหวนเหมือนคนที่ถูกปลดปล่อย ทุกคนร้องเพลงรำลึกถึงผู้ล่วงลับ ผมรู้สึกว่าความกลัวในใจค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความสงบ เหมือนทุกสิ่งกลับคืนสู่ธรรมชาติอย่างที่ควรเป็น เปลวไฟลุกไหม้ทั้งศาลา แต่ไม่ใช่ไฟธรรมดา มันคือแสงแห่งวิญญาณที่หลุดพ้น และพร้อมกันนั้น เด็กหญิงค่อยๆหายตัวไปในม่านหมอก เสียงสุดท้ายที่ผมได้ยินคือ ข้าขอบคุณเจ้า ผู้ปลุกผี แต่ไม่ใช่ผู้ผูกพัน
รุ่งเช้ามา หมู่บ้านพรายคำกลับมาเงียบสงบ ไม่มีศพที่ยังหายใจ ไม่มีเงาดำ แต่ความเชื่อและพิธีกรรมยังคงอยู่ เป็นตำนานและบทเรียนที่มิอาจลืม ผมรู้แล้วว่าการปลุกผีไม่ใช่การกลัวตาย แต่เป็นการยอมรับความพันธะระหว่างชีวิตและความตาย ที่ทำให้เราเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง
ขอบคุณมากครับที่ติดตามเรื่องเล่าหมู่บ้านปลุกผี ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ ผมยินดีสร้างสรรค์เรื่องราวหลอนๆให้คุณฟังเสมอ